บอลเสิร์ฟค่ะของชิตพร โอ้เสิร์ฟมาดีค่ะลูกนี้ ต้องแก้ไขค่ะ โคราชตั้งมาให้ชัชชุออนอัดเข้ามาแม่บอลมันใหญ่ ขอนแก่นมาบอลสั้น รองทันค่ะ แล้วชัชชุออนสวนอีกแล้วค่ะ เสิร์ฟของพัฒทิพย์ค่ะ ชัชชุออน ไทยเท่านั้นนะคะก็จะเก็บเกมในเซตที่สามได้ค่ะ เอาค่ะโคราชชัชชุออนคราวนี้ไม่พลาด
ครับสุรัสวดี ยกมาชัชชุออน ใส่ เสิร์ฟแคทเธอรีนเสิร์ฟ ขึ้นมายกมาชัชชุออน ตีลงไปครับ
คาริน่า บอลแรกสวยค่ะ ไหลมาลูกนี้ติดบล็อกค่ะแก้วกัลยาเอาอยู่แดนโคราชแต่ล้นมาลูกนี้สวนยังเก็บทันค่ะโคราชให้ชัชชุออนสามเมตรโอ้โหแล้วดึงแก่นนะคะ พยายามขยับมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
เอาค่ะโคราช เคาะมาติดบล็อกยังเก็บได้เปลี่ยนมาที่ชัชชุออนสามเมตรค่ะตีฉลับบล็อกลง